ที่นี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นได้บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เสริมสิริมงคล ในงานสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปปี 2566 ค่ะ โดยนายทรงพลใจกริมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อได้เป็นประธานประกอบพิธีสักการะและกบวงสรวงพระขัตติยวงศาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง จังหวัดร้อยเอ็ดเนื่องในการจัดงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปปี 2566 ซึ่งจัดอยู่ที่จุดอนุสาวรีย์พระ ขัตติยวงศานะคะหาแยกสายนำเพิงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ตลอดจนคณะครูประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมในพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินงานของค่ำคืนนี้ก็ให้เกิดความราบรื่นผ่านไปด้วยดีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะทางจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อนได้กำหนดนะคะ จัดพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่างๆ ในเวลาเดียวกัน โดยเพื่อนได้มอบหมายให้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด และการหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบพิธีสักการะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็บวงสรวง จุดที่2นะคะณศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และก็จุดที่ 3 อยู่ที่อนุสาวรีย์พญาสุนทรเทพกิจจารักษ์นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งร้อยเอ็ดเพิ่นก็จะขึ้นชื่อเรื่องของการจัดงานประเพณีลอยกระทง
ครับ
งานสมมาน้ำคืนเพ็ง เส็งประทีปนั่นเองนะคะ
ครับ